สวัสดีค่ะ Pktt Family นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Escape from Evil Eva Game Obby กันนะคะ ก็เป็น map ของ
พี่มิว
แบบใช่ค่ะ เป็น Obby นะคะ ก็แบบเล่นไปเรื่อยๆเนาะโอเคเราก็สามารถแตะตรงนี้นะคะ เพื่อมาเล่นใหม่เนาะก็เราจะเจอกับพี่มิวนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น map เก่าเนาะเขาบอกว่าเอาแตะไม่ไปอีก Let's escape from the Let's escape from here this is danger ก็บอกว่าตรงนี้นะคะมีอันตรายเนาะให้เราหนีไปเนาะ save อ่ะพี่วิวพูดว่า Let's jump into the hole ก็คือให้เรากระโดดลงไปนะคะวิว
โอเค
ตรงนี้ก็ไม่เจอกับอะไรเนาะเราเดินต่อไปอ่ะพี่มิวพูดว่า oh no what should I go
พี่ดีโฮส
up there เขาบอกว่าให้เราปีนเสาขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเราก็จะปีนเสาขึ้นไปนะคะ ด่านนี้มันไม่ได้ยาวมากเนาะเราเล่นไปประมาณสองสามทีละแล้วก็ save ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นคล้ายๆขั้นบันไดแล้วค่ะ แล้วก็ปีนขึ้นไปตรงนี้จะยากที่สุดใน map แล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ปีนบันไดขึ้นไปนะ มันก็จะยากนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ save ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ข้ามตรงสระว่ายน้ำไปนะคะ แล้วก็ save ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก Minecraft นะคะ ก็ข้ามไปได้เร็วๆยาวนะคะ ส่วนตรงนี้ทางเข้าป่าพี่มิวนะคะ ต้องกระโดดลงไปนะคะฟิวโอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นท้องของพี่มิวเนาะ ก็มีไก่ มีหัว ก็มีพิซซ่าด้วยนะคะอ้าวเฮ้ยเราจม โอเคนะคะ ก็ไปตามไก่เลยขึ้นไปที่หัวนูบนะคะ แล้วก็มาที่พิซซ่า ตรงนี้เป็น Descending อะไรไม่รู้นะ โอเค save แล้ว save แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะ อ้าวตาย ตายเลย ก็เดี๋ยวเรา
อะไรจะได้เอาไม่ต้องหูของปอนด้วยสิ เห็นแล้วอ้น
โอเค อ่ะ ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สั้นมากๆเลยนะคะ map อ้าว เขาบอกว่า wow you win นะคะ Are you the owner เขาก็บอกใช่นะคะ ก็คนนี้เป็นเจ้าของเกมนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบสไลเดอร์ มีเป็นแบบหมวกอะไรให้ใส่ได้นะคะ มี trail นะคะ แล้วก็มีพวกสไลเดอร์นะคะ มี trail นะคะ โอเค
คุยคุยกับเจเจอยู่
เจเจมีตั้มหูของปอ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบนี้เพิ่มอีกนะคะ
เดี๋ยวทำงานอยู่
ก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้เล่น map อะไรเนาะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่น map อะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นชัด
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย